สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับ โอ้ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ได้เสือมาพี่น้อง เสือกับตับมื้อนี้ ตับ ให้ทายว่าตับอีหยัง <laughs> มาแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้อง มา ลุยเลย บักลิ้นฟ้า พอดีพอดีนี่พี่น้อง มา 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 จวดเลย สดโลดคำแรก ตับ หั่นแบบเป็นลูกเต๋าจังซี่เลย สี่เหลี่ยมจังซี่เลย แจ่วขม แซ่บเสยเลยพี่น้องมา นี่กินอีหยังกันเนี่ย ผักกันจอง หอมรวม พริกหวาน บ่ได้กินโดนละตับ เสือ ขอโทษพี่น้องที่บ่กินดิบกินเนื้อเด้อ เสือพันตับ เสือพันตับพี่น้อง ม้วนเข้าไป จวดเลย ว้า เจ้าก็ได้ เป็นจั่งใดบุ บ่คัก เนาะ นี่ ตอนงามๆ เลยครับ เนื้อติดกันกับเสือล่ะ ปะโถ แม่ง พากันจอง ช่วงแซ่บ มักแต่เนื้อมันงาม โอ้ย บักพริกหวานแนวใดเนี่ย มักเสือ อื้อหือ เข้าท้องแล้ว โอ้ เกือบสมัครตาย โอ้ ตอนบักใหญ่ เฮ็ดโพดเนาะ ปานนี้ก็ยังบ่มีคนเบิ่งอยู่ โอ้ แซ่บเว้ยเสือนี่ ติดใจ เอาหม่องมีเสือ มัน ใส่ละ นี่ แซ่บ เอาล่ะพี่น้อง กินส่ำนี้แหละ บื้อ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามพี่น้อง ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม ข้าวกำลังถอกกำลังงาม ต่อไปเป็นฤดูกาลล่าหนู